อย่าด่วนขาย ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ FC ฮะนี่คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 ให้ FC ลองสังเกตดูนะฮะถ้าท่านมีเหรียญ5 บาท คุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพ.ศ. 2525 นะฮะให้ FC สังเกตดูที่ ให้ FC ฮะ สังเกตดูที่ FC พอจะมองเห็นไหมเอ่ยนะฮะ ให้ FC สังเกตดูที่ใต้สระอานะฮะจะมีตัวนกวายุพักแล้วที่ตัวนกวายุพัก FC ฮะ จะมีเลข2ไทยและเลข6ไทยหรือที่เราเรียกกันว่า โค้ด26หายาก อันดับหนึ่ง FC อย่าด่วนรีบขายนะฮะ FC อย่าด่วนรีบขายนะ ใครที่มีเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2525 นะฮะแต่ให้ FC มาดูที่ตัวนกวายุพักนะฮะ FC ใต้สระอานะฮะ ใต้สระอาเนี่ยจะมีตัวนกวายุพักแล้วให้ FC ลองสังเกตดูนะฮะ นะ ที่ตัวนกวายุพัก FC ฮะ จะมีเลข2ไทยแล้วก็เลข6ไทยนะฮะFC พอจะมองเห็นไหมฮะต้องใช้กล้องเล็กส่องนะฮะ คืออย่างนี้ FC ฮะ ที่ตัวนกวายุพักนะจะมีโค้ดเลข2และเลข6นะเขาเรียกว่าโค้ด26นะ ถ้าหากเป็นโค้ด26 FC ฮะต้องบอกก่อนเลยว่า รับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 5,000 บาทกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาเหรียญที่ขึ้นหน้าปกคลิปไว้นะตั้งแต่100 150 จนไปถึง300 350 FC จนไปถึงราคาสูงสุดก็คือ 1,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียว ใครที่มีเหรียญโค้ด26 FC ฮะนะถ้าเป็นโค้ด26 เท่านั้นนะฮะดูที่ตัวนกวายุพักก็คือโค้ด26 FC ฮะเขามีจำนวนการผลิตน้อยที่สุดกว่าโค้ดอื่นๆนะก็คือ 100,000 เหรียญนะ100,000 เหรียญก็ถือว่า จะหายากพอสมควรแต่ว่ายังมีพบเจออยู่นะเพราะจำนวนการผลิต 100,000 เหรียญ FC ฮะ โค้ด26 ถ้าเป็นเหรียญนะฮะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์ราคาก็อาจจะอยู่ที่100 100 กว่าถ้าสวยขึ้นมาก็อาจจะผ่านการใช้งานสมบูรณ์สวยขึ้นมาผิวเดิมก็อาจจะได้200นะ แต่ถ้าว่าเปลี่ยนที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะราคาก็ดูตามสภาพผิวเหรียญนะอาจจะได้200 300 300 กว่าประมาณนี้บางเวลาอาจถึง400นะแต่ตัวนี้ ก็เดี๋ยวขอดู สภาพผิวเหรียญของท่านก่อนนะ ผ่านการใช้งานแล้ว FC โค้ด26ฮะระดับ100 150อาจถึง200แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน สาดผิวไฟเลยนะฮะเหลืองชนิดว่าเหลืองเลิศสาดผิวไฟ ไม่มีร่องรอยเลยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ200ถึง400ประมาณนะฮะ200ถึง400ไม่ใช่จะ400เลยนะฮะ200ถึง400บางทีบางเหรียญเนี่ยอาจอยู่ที่300 250หรือไม่ก็350โอเคเนาะขึ้นอยู่กับวันเวลาแล้วก็สภาพผิวเหรียญของท่านด้วย FC ฮะนะ สังเกตดูนะ เหรียญปกติธรรมดานะของเหรียญ5บาทหมุนเวียน หรือว่าเหรียญอื่นๆนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหรียญที่ปั๊มมาในรูปแบบของสลับด้านนะฮะคือเหรียญหมุนเวียนนะด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเขาจะสลับด้านกัน โอเคเนาะประมาณนี้ ด้านหน้าและด้านหลังสลับด้านกันราคาผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานพรชัยให้ราคาไปแล้วเนาะแต่ FC ฮะ ถ้าหาก ท่านใดพบเจอนะฮะเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2525 โค้ด26นะฮะ ขอเป็นโค้ด26เท่านั้น นะถ้าหากว่าเหรียญของท่านนั้น FC ฮะนะ เป็นเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดนะฮะด้านหน้าและด้านหลังตรงกันแบบนี้ยกตัวอย่างนะฮะด้านหลังและด้านหน้าตรงกันคือ FC ฮะหันไปทิศทางเดียวกันนะถ้าใครมีฮะนะ ถ้าท่านใดมีด้านหน้าและด้านหลังหันไปทิศทางเดียวกันถือว่าเป็นการปั๊มผิดพลาดที่หายากฮะ รูปแบบพระเศียรตรงโอเคเนาะย้ำอีกรอบนะฮะโค้ด26ด้านหน้าและด้านหลังตรงกัน นะ F4 สมมุติด้านหน้าด้านหลังตรงกันคือเหรียญปั๊มผิดพลาดพระเศียรตรงนะฮะ ต้องบอกว่าเริ่มต้น F4 ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยก็ได้ถึงเหรียญละ 1,000 บาทแล้วนะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเหรียญสาดผิวไฟมาเลยนะฮะ ถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรงฮะ ช่องพรชัยรับซื้อให้ราคาสูงถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวรับรองซื้อจริงจ่ายจริงโอเคเนาะ FC ท่านใดที่มีนะฮะ ไม่ว่าเหรียญ5บาทคุดตรงปีพ.ศ. 2525 แต่ถ้าเป็นโค้ด26นะฮะเป็นเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานแล้วหรือไม่ผ่านการใช้งานเราก็รับซื้อรวมไปถึงเหรียญปั๊มผิดพลาดนะรูปแบบพระเศียร ตรง ด้านหน้าด้านหลังตรงกันนะรับซื้อผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาทจน เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย FC ราคาสูงถึงเหรียญละ 5,000 บาทกันเลยทีเดียว นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญตรงตามที่พรชัยประกาศรับซื้อไปนะ FC ก็ สามารถติดต่อมาที่ให้ FC เพิ่ม ID Line เพิ่มเพื่อนนะฮะ ให้ FC เพิ่ม ID Line เห็นไหมฮะ0984095244 นะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วให้ท่านถ่ายเหรียญของท่าน นะทางด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจน ถ้าเป็นพระเศียรตรงปั๊มผิดพลาดใช่ไหมให้ FC ถ่ายในรูปแบบของวิดีโอ นะหรือยังไง FC ก็ยังไงเอ่ยให้ FC เนี่ยถ้ามีเหรียญตรงตามที่ประกาศรับซื้อไปเนี่ยให้ FC แอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะแล้วเข้าไปพูดคุยรายละเอียดกับแอดมินช่องของพรชัยได้โอเคเนาะ ใครดูช่องทางการติดต่อ ID Line ไม่ทันฮะรีดูคลิปได้นะ FC เพราะว่าคลิปนี้จะตัดต่อหรือว่าอัปโหลดทางหลังบ้าน YouTube ซึ่งจะไม่มีรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อวางไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะเพราะตัดต่อทางหลังบ้าน YouTube FC จะประหยัดเวลารวดเร็วกว่านะเพราะว่าเป็นการประหยัดเวลาในการทำเทปทำคลิปวิดีโอโอเคเนาะอ่ะใครมี5 บาท คุดตรงปีพ.ศ. 2525 สามารถติดต่อมาที่ ID Line นี้ได้เลย อ่ะก็เรียบร้อยแล้วเนาะประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2525 กันมาแล้ว FC ต่อจากนี้ไปก็พอดี นะ FC เราได้รับกล่องนะได้รับกล่องซึ่ง FC ท่านหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น FC จาก แถวแถวจังหวัดปทุมธานีนะส่งเหรียญมาขายโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกันซิว่าเป็นเหรียญอะไรนะ ดูเหรียญในกล่องกันซิว่าเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวพรชัยจะพูดคุยทักทายแล้วก็ เปิดกล่องกันไปด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็นักสะสมท่านใดนะฮะ ที่มีเหรียญต้องการขายก็สามารถติดต่อช่องของพรชัยมาที่ ID Line ที่ให้ไปเมื่อกี้นี้ใครดูคลิปไม่ทันดู ID Line ไม่ทันก็สามารถรีคลิปกลับไปดูด้วยนะฮะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับท่านโอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นใบรายการแล้วก็หลักๆสำคัญก็คือ FC ฮะท่านจะส่งเหรียญมาขายเนี่ยท่านบรรจุเหรียญลงกล่องให้แน่นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ้ายังไงแล้วอัดให้แน่นๆด้วย FC อย่าให้ห่อเหรียญเนี่ยภายในเนี่ยดิ้นได้เดี๋ยวกล่องแตกแล้ว เกิดความเสียหายนะทางเราติดตามรับผิดชอบไม่ได้ฉะนั้น FC ฮะส่งเหรียญมาขายเนี่ยอัดให้แน่นนะสำคัญ FC ฮะ ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยเวลาเราตรวจสอบเหรียญเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีธนาคารไปนะแอดมินก็จะติดต่อท่านนั่นแหละนะว่าจะส่งเงินไปโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้โอเคเนาะอย่าลืมฮะแนบหมายเลขบัญชีธนาคารมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ จากจังหวัดปทุมธานีก็รู้สึกว่าจะเป็นคุณทาทานะก็เป็น FC ช่องของ พรชัย เป็น FC ช่องของพรชัยที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันค่อนข้างจะบ่อยครั้งพอสมควรโอเคเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันดีกว่าว่าเหรียญในกล่องนี้ที่คุณทาทาส่งมา FC จากจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมีเหรียญอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราจะบรรยายไปพร้อมนะว่าเหรียญนี้ รับซื้อแบบเป็นประจำเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อแบบเป็นประจำเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบไปโอเคเนาะราคาของเหรียญ FC ฮะนะมีทั้งราคาถูกและราคาแพงบางเหรียญอาจขายไม่ได้บางชนิดราคาอาจขายไม่ได้โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูห่อแรกชิ้นแรกกันเลยนะเลือกจะให้ดูเหรียญที่ ได้รับความนิยม และหายากฮะนะตรงเนี้ย น่าจะเป็นเหรียญที่รับความนิยมแล้วก็น่าจะเป็นเหรียญโบราณด้วยนะน่าจะเป็นเหรียญโบราณ โอเคเนาะ FC ฮะนะเราจะไม่ถอดออกจาก เมาส์แล้วล่ะตรงนี้จะเป็นเหรียญโบราณน่าจะเป็นเหรียญโบราณทั้งหมดเลยเขาแยกมานะฮะ ดูทีละ รายการทีละราชการดีกว่าเนาะอ่ะตรงนี้ FC จะเป็นเหรียญ สมัยรัชกาลที่4นะจะเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่4เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมาจากเนื้อดีบุกนะสมัยรัชกาลที่4ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2405นะ2405ด้านหน้าตาจะเป็นตาพระจุลมงกุฎนะจะเป็นตาพระจุลมงกุฎด้านหลังก็รู้สึกว่าจะเป็นรูปช้างนะรูปช้างยืนอยู่ในกงจักรประมาณเนี้ย นะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูกันดีกว่านะ เผื่อใครสนใจนะเผื่อใครสนใจอยากจะติดต่อส่งขายจะได้เห็นกันแบบชัดเจนอ่ะ FC ฮะตรงนี้ นะจะเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่4ด้านหน้าจะเป็นตาพระจุลมงกุฎแบบนี้นะส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปช้างยืนพื้นนะอยู่กลางพระแสงจักรโอเคเนาะเขาเรียกว่า FC เหรียญอัดเนื้อดีบุก นะ ราคา FC ราคาของเหรียญอัดดีบุกเนี่ย เขาจะไม่สูงเขาจะไม่แรงจนเกินไปนะ เพราะว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ความนิยมนั้นยังไม่ตีตลาดเท่าที่ควรนะถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญโบราณก็ตามนะแต่น่าเก็บสะสมนะน่าเก็บสะสมถึงแม้ว่าราคาจะไม่แรงนะฮะก็ต้องบอกก่อนนะว่า FC ฮะซื้อกันตามสภาพ นะถ้าผ่านการใช้งานเยอะๆราคาก็อยู่ที่หลักสิบหลายๆสิบเท่านั้นเอง นะพูดถึงว่าแต่ถ้าเป็นสภาพสวยขึ้นมานะ FC สมบูรณ์ขึ้นมาทางด้านหน้าและด้านหลังทางด้านขอบฟันเฟืองแบบเนี้ย ถ้าสมบูรณ์ฮะราคาก็จะไปแตะที่หลักร้อย นะหลักร้อยจะกี่ร้อยล่ะประมาณนี้แต่ราคาก็ร้อยต้นๆนะยังไม่สูงยกเว้นแต่ว่าเหรียญได้ผิวเดิมนะฮะ เหรียญผิวเดิมของเหรียญอัดดีบุก FC ฮะ เขาจะเป็นผิวเนี่ยออกสีนวลขาวนะออกสีเทาๆถ้าอย่างนั้นนี้ก็อาจจะว่ากันที่หลักหลายหลายร้อย นะ หลักหลายหลายร้อยขอเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆโอเคเนาะ FC ก็อ่ะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญอัฐดิบุกรัชกาลที่ 4 ได้กันมา 2 เหรียญเนาะได้กันมา 2 เหรียญวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นก็ตรงนี้จะเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ 5 นะ อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงตาจอปลอนะสมัยรัชกาลที่ 5 เดี๋ยวเราแกะกันดูเลยเนาะเดี๋ยวจะได้เห็นชัดเจนนะฮะ อันนี้จะเป็นเหรียญตาจอปลอนะด้านหลัง จะเป็นช่อชัยพฤกษ์ นะช่อชัยพฤกษ์ ทองแดงชนิดราคาเสี้ยว 4อันเฟือง อันนี้จะเป็นจส1244นะที่จริงก็จะมีจส1236 1238 1244 1249ประมาณนี้แหละ เนาะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารับซื้อใครมีติดต่อมานะ แต่เหรียญโบราณก็ตาม FC ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วจมน้ำจมดินจมทรายผิวผุก่อนมา มีคราบมีสนิมราคาเนี่ยเล่นหากันซื้อเข้านะอยู่ที่หลักสิบ หลักสิบจะกี่สิบเท่านั้นเอง ยกเว้นเสียแต่ว่าเหรียญของท่านนะเป็นผ่านการใช้งานสมบูรณ์ราคาเนี่ยขึ้นสู่หลักร้อย นะ หรือเหรียญของท่านถ้าอยู่ในโหมด สวยงามเก็บรักษาไว้อย่างดี สวยงามไม่ผ่านการใช้ฮะเดี๋ยวราคาเราค่อยมาคุยกันโอเคเนาะเราพูดถึงเหรียญผ่านการใช้งาน F7 นะก็ผ่านการใช้งานเยอะใช่ไหมก็อยู่กันที่หลักสิบต้นๆเอาจริงๆนะฮะ ถึงหลายๆสิบตามความสมบูรณ์นะถ้าผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์จะจัดราคาก็แตะไปที่หลักร้อยถึงอาจจะกี่ร้อยก็ว่ากันไปแต่ถ้าสวยงามจะจัดจริงๆ FC ไม่ผ่านการใช้เก็บรักษาไว้อย่างดีฮะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยราคากันนะฮะโอเคเนาะอ่ะต่อมาก็อันนี้ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 5 เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็เป็นของรัชกาลที่ 5 อันนี้จะเป็นชนิดราคาเฟืองนะเหรียญเฟืองเงินสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นเฟืองรุ่นแรกนะ เป็นเฟืองรุ่นแรกขนาดเล็ก นะด้านหน้าตาจะเป็นตาพระเกี้ยวหรือว่าบางคนบางท่านก็จะเรียกว่าตาพระจุลมงกุฎตั้งอยู่บนพานแว่นฟ้าประมาณนี้โอเคเนาะด้านหลังก็จะเป็นรูปช้างนะยืนพื้น นะอยู่กลางพระแสงจักร โอเคเนาะก็จะคล้ายๆรัชกาลที่ 4 พูดถึงช้างยืนพื้นประมาณนี้แหละ FC โอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะเหรียญชนิดราคาเฟือง ผ่านการใช้งานแล้วเล่นหากันก็ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ FC ก็เป็นเนื้อเงินใช่ไหมการเริ่มต้นก็อยู่ที่หลักร้อย แต่ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ฮะราคาก็เริ่มจะขยับจากหลักร้อยอาจจะเป็น200 300ไหม ประมาณนี้แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ผิวละเอียดจริงๆสวยงามจัดๆ FC ฮะราคาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยราคาของเหรียญที่สวยสมบูรณ์จัดๆจริงๆนะ ประมาณนี้เนาะอ่ะหลังจากนั้นก็อันนี้จะเป็นของรัชกาลที่ 6 ดู 4 5 แล้วมาดูเหรียญ1 สลึงสมัยรัชกาลที่ 6 กันบ้างนะ1 สลึง ช้างสามเสียนสมัยรัชกาลที่6 FC กล้องเขาจะซูมนะเขาจะเบลออ่ะอันนี้จะเป็น1สลึงปีพศ 2467นะสมัยรัชกาลที่6โอเคเนาะ FC ก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะสมัยรัชกาลที่6ถ้าผ่านการใช้งานแล้ว รับซื้อเริ่มต้นที่หลักร้อย อันนี้ราคาความเป็นจริงทั้งหมดเลย FC ฮะไม่มโนนะนี่คือราคาซื้อจริงนะ ผ่านการใช้งานแล้ว FC เริ่มต้นที่หลักร้อยแต่ถ้าเริ่มสวยขึ้นมาก็อาจจะเป็น แตะร้อยกว่าๆสูงขึ้นมาอาจถึง200ถ้าสวยจัดๆผ่านการใช้งานผิวเดิมฮะก็ว่ากันไปที่300จนเป็นถึงเหรียญใหม่สวยงามจริงๆฮะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยราคากันคือที่บอกค่อยมาคุยราคา FC ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาค่อยมาตกลงราคากันนะจะให้ราคาสูงเท่าโน้นเท่านี้อาจเป็นไปได้ยากเพราะว่าตอนนี้เหรียญเผยโฉมค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับวงการเหรียญบ้านเรานะ โอเคเนาะอ่ะวางไว้ แล้วก็มาดูเหรียญรัชกาลที่8กันบ้างอ่ะ สตางค์รูรัชกาลที่8นะ เหรียญนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมนะ เพราะว่าเป็น10สตางค์รูเนื้อเงิน ลายกนกไทย แข้งสิงโอเคเนาะ10สตางค์เนื้อเงินนะ ก็ราคาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะหลักร้อยแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ราคาอยู่ที่เล่นหากันหลักสิบหลายๆสิบ นะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของการผ่านการใช้งานแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะขอไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็คือเหรียญเนื้อเงินถ้าไม่ผ่านการใช้งานฮะพูดถึงสตางค์รูเนี่ยเขาจะสาดผิวลุ้งนะ นะจะมีสีออก ม่วงๆนะออกติดลุ้งประมาณนั้น โอเคเนาะ เดี๋ยวค่อยมาคุยราคากัน เพราะช่วงนี้ FC กระแสของเหรียญเงินค่อนข้างแรงแต่ FC ซื้อขายเหรียญก็ช่องของพรชัยนะฮะจะไม่เป็นไปตามกระแส นะ จะไม่เป็นไปตามกระแส คล้ายๆว่าแป๊บเดียว FC กระแสที่มาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็หายไป นะฉะนั้นพอกระแสเข้ามาแรงเนี่ยราคาซื้อขายก็จะแรงนะ พรชัยจะซื้อเหรียญไม่ตามกระแสฮะ เหรียญตามกระแสก็เหมือนไฟลามทุ่งนั่นแหละ FC นะครับ พอไฟไหม้หมดแล้วฮะเดี๋ยวเขาก็ดับลง ฉะนั้นนะ FC เราจะซื้อขายตามความมาตรฐานนะช่องของพรชัยจะซื้อขายเหรียญฮะตามความมาตรฐานจะไม่ทำตามกระแสถ้าไม่จำเป็นนะ ประเดี๋ยวท่านขายได้แพงท่านซื้อกันไปแพงเนี่ยใช่ไหม ประเดี๋ยวกระแสดับปั๊บ FC เวลาท่านจะส่งขายเนี่ยท่านก็เท่ากับว่าซื้อไปแพงแล้วก็ส่งขายได้ราคาที่ถูก เนาะหรือไม่เคยมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านเลยนะอันนี้เพียงแต่ว่าช่องของพรชัยนะจะซื้อเหรียญเนี่ยไม่ตามกระแสซะทีเดียว โอเคเนาะอ่ะวันนี้เราได้รับเหรียญโบราณกันก็ค่อนข้างถือว่า นะเป็นเหรียญที่รับความนิยมบางเหรียญก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะโอเคเนาะซื้อกันตามสภาพฮะ ถ้าเหรียญสภาพดีราคาก็ดีไปด้วยถ้าเหรียญไม่สวยฮะราคาก็จะไม่สวยไปด้วยไม่สูงไปด้วย นะ โอเคเนาะหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญ อะไรอันนี้เป็นเหรียญผลิตเยอะนะแต่น่าเก็บสะสมฮะอันนี้จะเป็นเหรียญบาทหนึ่งเป็นเหรียญ1บาทนะเหรียญ1บาทสมัยรัชกาลที่9รู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะ1บาทปีพศ2505เหรียญปกติธรรมดา FC ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยนะย้ำตอนนี้เลยนะถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยรับซื้อกันแค่ 3-4 บาท นะ นะเราจะรับซื้อกันต้องสองสภาพแล้วตอนนี้นะฮะขอสภาพผ่านการใช้งานแล้วนะถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยซื้ออยู่ที่ 3-4 บาท นะประมาณนี้แหละ ไปจนถึงสภาพที่2ก็คือไม่ผ่านการใช้นะถ้าไม่ผ่านการใช้เนี่ยราคาก็จะอยู่กันที่หลัก 10 บาท 20 บาท 30 บาท สวยจัดได้ 30 บาทฮะสาดผิวไฟเนาะถ้าเป็นผิวนิกเกิลไม่ผ่านการใช้ผ่านการตรวจสอบไม่ผ่านการใช้จริงเนี่ย ก็จะเล่นหากันอยู่ที่ 10 บาท 15 บาท โอเคเนาะอาจจะได้ 20 บาทบ้างอะไรประมาณนี้นะ เรารับซื้อกัน2สภาพเลยสำหรับเหรียญ1บาทปีพศ2505 FC อย่าไปขัดเหรียญล้างเหรียญมานะถ้าขัดปั๊บเนี่ยนะแอดมินก็จะตีเป็นเหรียญผ่านการใช้จริงเธอไปเลยนะฉะนั้น FC ฮะส่งมาตามสภาพผิวเหรียญเนาะ พอช่องของพรชัยเนี่ยซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายเหรียญออกฉะนั้น FC ฮะแน่นอนฮะเราซื้อเหรียญมาเนี่ย นะเราก็ต้อง ซื้อถูกกว่าที่เราจะขายออกนะฉะนั้น FC อย่าไปล้างเหรียญนะทั้งที่เหรียญค่อนข้างมีสภาพผิวเดิมล้างเหรียญมาเนี่ยเช็ดเหรียญมาเนี่ยแอดมินเขาจะตีเป็นเหรียญผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยจะได้ราคา 3-4 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ ที่ระลึก FC ฮะจะเป็นเหรียญที่ระลึกประมาณนี้แหละโอเคเนาะจะมี1บาทเอย5บาทเอยประมาณนี้นะ คลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะหลักๆเลยนะฮะ นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญโบราณนะไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่4ที่5ที่6แบบนี้นะเหรียญเงินเอยเหรียญทองแดงเอยนะเนื้อดีบุกเอยอะไรประมาณนี้ FC ติดต่อมานะเรารับซื้อจริงนะให้ FC ติดต่อมาเรารับซื้อจริง สำหรับช่อง พรชัยซื้อขายเหรียญโอเคเนาะ ไปใครมีก็ติดต่อมาทั้งช่องของพรชัยได้เลยนะ หรือใครที่เห็นช่องพรชัยนะต่อจากนี้ไปเนี่ย FC ท่านใดนักสะสมท่านใดนะฮะ ที่เห็น พรชัยเปิดกล่องแบบนี้นะ พูดถึงว่าบางคนบางท่านใช่ไหมเห็นแล้วอยากได้ไปเก็บสะสม นะสามารถติดต่อมาได้เลย นะสามารถติดต่อมาได้เลยโอเคเนาะ ติดต่อซื้อเหรียญตรงที่พรชัยเปิดกล่องแบบนี้ได้เลยนะ ลองติดต่อมาดู ติดต่อมาดูฮะถ้าท่านใดดูแล้วต้องการเก็บสะสมเหรียญนั้นนี้ สามารถติดต่อมาที่ช่องของพรชัยมาได้เลยโอเคเนาะเดี๋ยว อนาคตเนี่ยเดี๋ยวช่องของพรชัยก็จะมาประกาศขายเหรียญด้วยตอนนี้เป็นคลิปนี้เป็นคลิปประกาศรับซื้อ ง่ายๆว่าช่องของพรชัย FC ฮะเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญด้วยแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญด้วย เนาะเดี๋ยวจะต้องทางการติดต่อที่ชัดเจนกว่านี้โอเคเนาะ FC อ่ะ ก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วย FC ก่อนจากกันไปนะ FC อย่าลืมนะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป FC อย่าลืมกดติดตาม กดกริ่งการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้าที่ช่องของพรชัยนั้นจะมาประกาศรับซื้อหรือว่า ขายเหรียญกษาปณ์ สวัสดีครับ